สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัด พริกปลาดุกทอดค่ะ ผัดเผ็ด ปลาดุกทอดให้ดูนะคะ ย่าพรก็เปิดเตาแล้วค่ะ ย่าพรก็จะเอาน้ำมันใส่ในกระทะนะคะ ย่าพรก็รอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ จะเอาปลาดุกใส่ค่ะ ลงไปทอด ตอนนี้ก็ เตรียมของอยู่ค่ะ เดี๋ยวพรก็เอาปลาดุกลง ลงทอดในกระถางนะคะ ใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ เพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะ เปิดไฟกลางๆพอค่ะ พรก็วิทน้ำมันนะคะ ราดที่ ชิ้นปลาดุกค่ะ กลับปลาได้แล้วนะคะ กลับทีละชิ้นค่ะ เพื่อไม่ให้ปลาดุกเละนะคะ ย่าพรก็จะกลับทีละชิ้นค่ะ ย่าพรก็กลับปลาดุกให้ ทั่วๆนะคะ เพื่อที่จะให้โดนน้ำมันให้ทั่วเลยจะได้กรอบๆ เดี๋ยวเราทอดจนกรอบนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปผัดเผ็ดค่ะ เดี๋ยวย่าพรทอดเสร็จแล้วย่าพรก็จะออกไปผัดเผ็ดข้างนอกบ้านนะคะ วันนี้ขอทอดก่อนค่ะ ปลาดุกของย่าพรเหลืองแล้วนะคะ เกือบจะใช้ได้แล้วค่ะ ทอดปลาดุกนี่ต้องใช้เวลานะคะ เพราะถ้าทอดไม่กรอบก็ไม่อร่อยค่ะ พอปลาดุกกรอบๆแล้วก็ไปผัดเผ็ดนะคะ และอร่อยๆค่ะ กำลังจะใช้ได้นะคะ แต่ย่าพรก็ตักขึ้นแล้วรออีกพักหนึ่ง ย่าพรก็ปิดเตาแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดเตาค่ะ แล้วย่าพรก็ตักขึ้นใส่กระชอนค่ะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ย่าพรก็ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ ออกมาผัดข้างนอกนะคะ ย่าพรก็จะใส่น้ำมันลงกระทะค่ะ เดี๋ยวย่าพรจะใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วกับพริกขี้หนูแห้ง ตำกับกระเทียมค่ะ ย่าพรจะใส่สองอย่างนะคะ เพื่อจะให้รสชาติจัดจ้านเผ็ดๆหน่อย ย่าพรก็ตักพริกแกงใส่ลงไปก่อนค่ะ แล้วย่าพรก็จะตักพริกกับกระเทียมที่ย่าพรตำไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ รับรองว่าผัดเผ็ดปลาดุกของย่าพรวันนี้นะต้องแซ่บ เผ็ดแซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ เพราะย่าพรใส่พริกสองอย่าง ตอนนี้ย่าพรก็ผัดก่อนนะคะ ผัดให้พริกเข้ากัน ให้หอมๆค่ะ ตอนนี้กลิ่นก็ขึ้นมาแล้วค่ะ กระเทียมพริกค่ะ ย่าพรก็ใส่น้ำก่อนค่ะ เพราะน้ำกระทะแห้งค่ะ เดี๋ยวไหม้ ย่าพรกลัวพริกไหม้นะคะ ต้องใส่น้ำไปแล้วก็ คนพริกค่ะ ให้กระจายทั่วค่ะ กลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะ ย่าพรก็จะเติมน้ำมันหอยลงไปนะคะ ย่าพรเติมน้ำหอย น้ำมันหอยลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ ย่าพรก็คนค่ะ คนพริกค่ะ คนของพริกน้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอยเข้ากันค่ะ พรขอชิมก่อนนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ เผ็ดได้แล้วค่ะ เผ็ดเค็มแล้วก็ หวานนิดหน่อยค่ะ ย่าพรก็เอาปลาดุกทอด เอ่อ เอา พริกแกง เอ่อ พริกแดง แล้วก็ ใส่น้ำหน่อยค่ะ น้ำแห้งค่ะ ใส่พริกแดง พริกไทย พริกไทยอ่อน แล้วก็กระชายค่ะ ลงไปผัดให้สุกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราผัดไปผัดไปแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมใหม่ได้นะคะ ถ้าเกิดขาดรสอะไรแล้วเราก็จะเติมลงไปค่ะ ตอนนี้ผัดให้ ของในนี้สุกก่อนค่ะ ให้กระชายให้พริก แดงแล้วก็ให้พริกไทยอ่อนของย่าพรเนี่ยสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวย่าพรก็จะใส่ปลาดุก ที่ย่าพรทอดลงไปค่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะย่าพร ใส่รสเข้มข้นไว้ ย่าพรก็ผัดก่อน หอมค่ะ หอมพริกกระเทียมค่ะ หอมเครื่องแกงค่ะ แล้วพรก็ใส่ปลาทอดลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ให้พริกแกงในกระทะเนี่ยเข้าไปกับเนื้อปลาดุกนะคะ เดี๋ยวพรก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ย่าพรผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปค่ะ เอาลงไปคนผัดกันด้วยเข้ากันนะคะ ผัดพริกปลาดุกนี่อร่อยค่ะ เผ็ด เค็มเผ็ด แล้วก็หวานนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวพรก็ตักขึ้นแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพร ขอให้ท่านผู้ชม ช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ นี่ค่ะผัดพริกปลาดุกของย่าพรค่ะ ย่าพรขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ